ทำกันบ้านนี่
กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้แน่นอนที่สุด ใครมาคุณซันนี้
อุ้ยหยวนหยวนนะ
อ๋อเหรออ่ะคุณหยวนหยวน
เนอะ
สวัสดี
เออ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับตะกี้เห็นเบรกเมื่อกี้นะครับมีพูดถึงกับคน
สวัสดีค่ะ
อาจิปุ่ง
ญี่ปุ่น
เฮ้ยเหมือนมาก
คนญี่ปุ่นพูดภาษาไทย
เหมือนมาก
เหมือนมากครับเพราะว่าผมนี่มีพ่อเป็นคนป่าญี่ปุ่นครับ
เหมือนมาก
พ่อคุณเป็นคนญี่ปุ่น
จริงเหรอ
ฮะพ่อบุญธรรมนะครับไม่ใช่พ่อแท้ๆพ่อแท้ๆนี่จีนเตี้ยเลยครับผม
เหรอ เออ เออ
จริงจริง
เฮ้ยพูดเหมือนมากจริ
อ๋อ เออเออเออ
ง แต่อีกอย่าง
ตอนนี้นี่ก็เป็นคนญี่ปุ่นนะ
ยังไง
อะไร
รำคาญจัง
อะ
พูดไม่จบสักที
อะไร
จาง
จางต้องมีจาง
อย่าเพิ่งรำคาญผู้ชายคนนี้
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
เพราะว่าวันนี้เขาจะมาพูดถึงเรื่องที่จะทำให้ความรักเนี่ยยืดยาวมากขึ้น
เออยืดยาวใช่ไหมยืดยาว
เออ ย้วยยานเลยทีเดียว
เย้
ให้สดใสปิ๊งปัง
ไม่ ใช่เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าคบกันมานานแล้ว
เออ
ใช
ปรากฏว่า
อืม
่
คือคนที่รักกันนะอันนี้ in case นะครับว่าในคนที่รักกัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอคบไปนานๆสัก5ปีปุ๊บ10ปีปุ๊บ15 ปีปุ๊บรักมันเริ่มเก่าไงครับพอรัก
อืม อืม
เออเฉาไง
มันเริ่มเก่าแล้วก็ มันคราวนี้
เบื่อ
ก็เหมือนกับแบบอยู่กันมานานแล้วก็มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆไป
ใช
อืม
่
แต่วันนี้ผมจะบอกเคล็ดลับว่าจะทำยังไงให้รักของเราเนี่ยกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เออ
อ่ะ ไหนว่ามาสิ
ไม่ยากเลยเพราะว่าคนอยู่ด้วยกันมานานๆปุ๊บเนี่ยจะไม่ค่อยมี
ค่ะ
activity ร่วมกันแล้วไม่มีกิจกรรมร่วมกัน
อ่ะ
อ่ะมันแน่นอน
เลย
อืมอืมอืม
อยู่แล้วอ่ะ
คือแบบเมื่อ
ต่างคนต่างทำต่างคนต่างใช้ชีวิต
ใช่
เออ
พอถามว่าเอ้ยว่างไหมเดี๋ยวเสาร์นี้จะไปที่นี่นะไปเที่ยวทะเลไหมไปทำบุญกันอ๋อไม่ว่างอ่ะ ก็ไปทุ่มอยู่กับงานไปทุ่มอยู่กับลูก
อืม
อืม
อืมหรือไปกับเพื่อนแทน
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจบเลยทำให้ชีวิตคู่กลายเป็นว่าจะมี
อืม
relationship ที่ดีขึ้นไม่เลยความสัมพันธ์ก็ยิ่งห่างเหินกันไป
อืม
อ
เรื่อยๆ
อืม
ฉะนั้นอืย่างแรกเลยนะครับเราจะต้องทำกิจกรรมร่วมกัน
ม
อืม
เล็กๆน้อยๆก็ได้ทำอาหารด้วยกันหรือว่าไป
อืม ซักผ้าด้วยกัน
ซักผ้าโอ้โหดูเซ็กซี่มาก เมียจ๋าแล้วเมียซักปาด
ตัวต้องเปียกด้วยอ่ะ
ก็มันยังไงมันเป็นกิจกรรมที่แบบเสาร์อาทิตย์อะเมียต้องทำคนเดียวไงก็
เดี๋ยว
เออ
แบบสามีก็มาช่วยสะบัดสะบัดอย่างเงี้ยเออ
เหมือนในโฆษณาผงซักฟอกที่แบบเราต้องตากอยู่ตรงสนามหญ้าคนละ
เออ
โอ้โหแบบ
ข้าง
ถามว่าเออใช่ไหม
เมียซักเต็มที่แล้วผัวก็สะบัดผ้าใส่หน้าเมียเพียบ
เออเงี้ย
โอ
ดูดีแต่
้ย
โอ้ย
ว่าก็ยังเป็นกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกันไงแล้วก็เออได้ช่วยเหลือกันไง
เออใช
อะไรเงี้ยห่รือว่าไปเที่ยวกันคืออย่าง
เออ อืม
อืม
บางทีถ้าไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันนานๆเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันก็จะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย ยิ่งถ้าเกิดว่ามันมีโจทย์ยากๆอย่างเช่นเดินขึ้นภูเขา
อ่ะ
เออ
ที่มันสูงๆแล้วก็แบบเฮ้ยสมัยก่อนจำได้ไหมว่าเราเนี่ยเธอเดินไม่ไหวแล้วฉันให้เธอขี่หลังฉันเลย
เออ
ผ่านมา 10 ปีปุ๊บ
แต่ว่าวันนี้ ฉันจะขี่หลังเธอ
ไม่ได้ดีขึ้นเลยเออ
ไม่ใช่ มันก็ต้องแบบให้มันมีโจทย์นิดนึง
เออ
อ่าเข้าใจ
คือไป มีการดูแล
หรือ
take care
ไปแบบหรือพาไปแบบที่แรกที่เราเจอกัน
อืม
เออสมมติเราเคยเจอกันร้านอาหารร้านนี้นะพากลับไปกินข้าวร้านนี้อันเนี้ย
โอ้ยไม่ได้ต้องรีบกลับไปดูลูกมาอะไรตอนนี้หวาน
อ้าวนี่ไงจบเลยจบ
ก็ฝากด้วยกับคนอื่นก่อน
ไม่ได้จะกินนี่ยังไม่ได้ปั๊มนมเลย
คุณนี่ใจร้ายเหมือนกันนะฝากเรื่องคนอื่น
เออ
คุณนี่ทำเป็นหนังฝรั่งไปได้
ก็เหมือนฝากบ้านไว้กับตำรวจไม่ได้เหรอ
ไม่ได้คุณจะฝากโอ้โห
ไม่ได้เหรอ เอ
ใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ย
ฝากไว้กับยายฝากไว้กับยาย
อันนี้ก็คือต้องมีกิจกรรมร่วมกัน
เอาไว้กับยาย
อ๋อ
เออ
แต่ว่าสำหรับคนที่รักกันนะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าไม่รักกันแล้วเนี่ยมันยากเพราะว่า ยิ่งอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยคนไม่รักกันอยู่ด้วยกันนานๆเดี๋ยวนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย
อืม
ยิ่งอยู่ยิ่ง
เออ
ยิ่ง
ยิ่ง
เนาะ
ทะเลาะ
ทะเลาะเออยิ่ง
ยิ่งทะเลาะ
กัน
เตลิด
กัน
ทะเลาะ
เปิดเปิงใช่
สิ่งต่อไปนะครับที่คิดว่าหลายๆคนคงจะหายไปเยอะเลย
อ่ะ
อืม
คือเรื่องของการบอกรัก
อ๋อ
บางทีเราไม่ได้บอกรักกันไง
จริง
ค่ะ
คือบางทีอย่างโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยจริงๆจะมีสองแนวเลยคือแนวหนึ่งคือแบบฉันจะทำอย่างเดียวฉันจะไม่พูด
อ่ะ
ทำอะไร
แสดงออก
อ๋อ
คือการกระทำคือดูแล
เออ
take care แต่ว่าไม่พูด
อ่ะ
อย่างที่บ้านของหยวนเนี่ยคือ
เออ ไม่พูดใช่ป่ะ
ไม่พูด
ไม่ครอบครัวคนจีนไง
บ้านคนจีน
ไม่ค่อยพูดแต่เราดูแลกันดีมากคือแบบ
ใช่
อืม
อืม
คือเรามีการกระทำที่เนี่ยเขารักเราอะไรเงี้ย
อืม
คือแต่ว่าบางทีการพูดมันก็ช่วยได้
อืม
อืม
เป็นการตอกย้ำว่ารักจริงๆนะ
อืม
ใช่แล้วจริงถ้า
อืม
อืม
แล้วเวลาในช่วงเวลาสำคัญมากถึงบอกว่ากาละและเทศะคือถ้าพูดถูกเวลาเนี่ยโอ้โหความรักนี่มันจะขึ้นมาเลย
ค่ะ อืม
คือช่วงเวลาที่คนกำลังเจอปัญหาคนกำลังเหนื่อยเสียใจทุกข์มันได้รับการปลอบใจจากเรา
จริง
อืม
อืม
ทุกอย่างมันอยู่ที่จังหวะเนาะ
จริง
ถ้าทุกอย่างมันลงโป๊ะเชะทุกอย่างมันรู้สึก
ใช่
คูณ10 อะ
happy
อืม
ถูกต้อง
มันได้อ่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องของชีวิตคู่เนี่ยมันต้องมีการเซอร์ไพรส์แต่ว่า
เออ
อืม
นี้อาจจะต้องบอกคุณผู้ชายเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย คุณผู้หญิงชอบเซอร์ไพรส์มากกว่า
อืม
คือเดี๋ยวตึ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้มามีการ์ดทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเองแต่ว่าอยากจะบอกคุณผู้ชายว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราได้ตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยทำ
อืม ค่ะ
อ่ะ
หรือว่าเคยทำมานานมากแล้วแล้วกลับมาทำมันอีกครั้งในสิ่งที่ดีๆเนี่ย
อืม
เซอร์ไพรส์แบบนี้มันก็ช่วยทำให้ความรักของเราเนี่ยกลับมาใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
อืม
อืม
ดอกไม้เหรอ
ดอกไม้
ดอกไม้เดี๋ยวก็โดนเมียด่าอีกอะ
ต้องไง
ทำไมอ่ะ
ซื้อมาเสร็จปั๊บซื้อมาทำไมวะเดี๋ยวไม้เดี๋ยวมันก็เหี่ยวแล้วเนี่ยอย่าง
เปลือง
อ๋อ
เงี้ย
อ๋อเออทองสิ
เปลืองไม่ได้ใช้
ใช
ทอง
เออเออ
ถ้าอ่ย่างเงี้ยถ้านี่เนี่ยแสดงว่าเป็นศรีภรรยาที่ดี
เนาะทอง
จะให้สามีซื้อแต่เพชรซื้อแต่ทองเพราะตัวเองได้ใส่ไง
เออหนึ่งได้ใส่สอง
สามีไม่ค่อยได้ใส่
<laughs> หนึ่งได้ใส่สองได้เก็บ
ได้เก็บ
เป็นการลงทุน
เออเป็นการลงทุนที่
ใช
ใช่แล้วโจร่ก็มาปล้นบ้านไง
ดีเออ
ทำไมร้ายอย่างนี้ล่ะ
อ๋อไม่ใช่
เออเออ
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับพอคนเราอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ย จะอยู่10 ปี15 ปีก็ยังมีปัญหาทะเลาะกันอยู่
เอามันแน่นอนเรื่องนี้
อืมใช่
แล้วปัญหาที่ทะเลาะกันเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ
อืม
มันจะกลายเป็นเรื่องที่เล็กลงเรื่อย
จริง
จริง
ๆฉะนั้นเราควรจะ
เขาพูดดีเนาะ
ดีดี
เขาพูดดี
เขาเป็นคนดี
ดีป่ะ
ดีใช่จริงๆปัญหา
ใช่
จริงป่ะ
แรกๆเนี่ยที่เวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วเรายังหวานแหววกันอยู่เงี้ยเวลาเรามองปัญหาเราจะแบบว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่โตเท่านั้นเราถึงจะมานั่งทะเลาะกัน
ถูกต้อง
แต่พอเริ่มอยู่กันไปนานๆไอ้อะไรจุกจิกนิดนึงอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้แล้ว
วางของไว้ตรงนี้ทำไมต้องมาย้ายอ่ะมันเพราะอะไรเนี่ย
เนี่ยเป็น เนี่ย
วางอยู่ตรงเนี่ยตลอดเนี่ย
เนี่ย จริงๆผู้หญิงเป็นมากเลยนะคือขยื่นที่ของเขาปุ๊บเนี่ยเขารู้เลยนะ
มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ไม่ได้เออไม่ได้
มาขยื่นที่ทำไมเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย นี่ผู้หญิงนี่
โอ้ยอยาก
แรง
ผู้หญิงเดี๋ยว
เห็นนะ
เวท
อยาก
นี่ผู้หญิงหรือปลาเกียวเนี่ย มันจะตบแรงเหลือเกิน
อันนี้ไม่ปลาเกียวอันนี้ปลากริมอร่อยด้วย
โอ้ยตายแล้ว
ต้องอย่างนี้เลยก็คือพยายามจะมองข้ามปัญหา
เออ อืม
หรือไม่นะครับ ต้องมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยทำความเข้าใจกันว่า
อืม
ทำไมเธอถึงทำแบบนี้เธอมีเหตุผลอะไรถ้าอันไหนที่ไม่ดี เราก็ต้องปรับปรุงตัวครับ
เออ
อืม
ถึงแม้ว่าจะคบกันมานานก็ต้องปรับตัว
เขาถึงบอกว่าความรักเนี่ยนะมันต้องทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อจะจูงมือคนอื่นบ้างนะ
เออ เออ
เรื่องนี้สำคัญบางทีจูงเขาแล้วเราเป็นตัวเองจนมากเกินไปก็ถือเหมือนไปกระชาก
ครับ
ไปลากเขา
เขาไปลากเขามาเออ
จริงๆการที่อยู่กันนานๆเนี่ยปัญหานอกจากจะเล็กลงแล้วนะ
ฮะ
ปัญหาเล็กๆนั้นเป็นปัญหาเดิมด้วย
ถูกต้องซ้ำซาก
<laughs> ซ้ำ ทำไมไม่ปิดไฟห้องนี้
นี่ไงนี่ไง
อย่างเงี้ย
ผู้หญิงจะมีปัญหาเรื่องอะไรไหม เวลาที่เธอฉี่เสร็จทำไมไม่ยกฝาขึ้น ทำไม
เออ
ทำไมพอยกฝาขึ้นทำไมไม่เอาลงเพราะอะไร
นี่จริงๆ
อ่า
ตูดฉันเย็น
เออ
<laughs> จริงๆ
แล้วผู้หญิงเป็นอย่างนี้จริง
เฮ้ยจริงอันนี้เป็นมารยาทที่ต้องสอนเลยนะฮะสำหรับคุณผู้ชายทุกๆคนนะครับเวลาเราอย่างผมใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่ท็อป
ๆอืม
คือเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยผมนั่งนะฮะ
อ่า
ผมอยากจะบอกว่าผู้ชายต้องนั่งปัสสาวะนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆไม่ถนัดยกฝาโถขึ้น
เออ เออ
แล้วก็พอปัสสาวะเสร็จแล้วให้ฝาโถลงแล้วทำความสะอาดอีกสักหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้คนตอบจริงๆเป็นอย่างนี้จริงๆสำคัญมาก
ก็เอาลง เออจริงๆผู้หญิงเป็นนะอันนี้บางทีคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่แบบอะไรตลกอ่ะ
อ๋อจริงๆมันเป็นมารยาทบนโลกนี้
แต่ที่จริงเป็นมารยาท
ตื่นเช้ามาเย็นๆตื่นแบบประมาณตี
เลยนะฮะ
3ขึ้นมาจะเข้าห้องน้ำ
ไม่
เดิน
เย็นตูด
โอ้โห
เดินมาตา
วาบ
นึกภาพแบบ
มัวมัวเดินมาตามัวมัวนั่งลงไปปุ๊บ
ครับผมปั๊บ
ล่วงโผ
วาบเลยอ่ะ
โผล่ไม่ว่าแล้วถ้ามันแบบโอ้โห
เย็น ไม่
มันไม่ใช่แค่เย็นไงมัน
คือ
ครับ
ล่วงลงไปไง
ล่วงลงไปเลยอ่ะมันล่วงลงไปเลย
ล่วงลงไปเลยแล้วคุณ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเรดาร์เขาไม่ดีนะครับมีการยิงกราด
เออ เนี่ย
เฮ้ยพอเถอะครับพอ
เออ พอ
เราครับครับ
โอ๊ย
อันนี้เห็นไหม
เป็นจุดเหลืองๆดวง
อันนี้ไงเห็นไหมมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยซึ่งเพื่อนสานีเนี่ยที่แต่งงานไปเนี่ยหลายคนมีปัญหาเรื่องแบบแฟนแปรงฟันแล้วอี
พอแล้ว จริงๆ
ๆกระเด็นใส่กระจก
อะไรนะกระเด็นใส่กระจกแล้วก็แบบทำไมเธอไม่เช็ดคือเนี่ยบางทีมันเป็นปัญหาเล็กน้อยซึ่ง
นี่ล่ะ
เราไม่เคยคิดมาก่อน
นี่เขาแปรงฟันหรือเขาเล่นไวโอลิน นะครับแล้วก็
เออ
อีกเรื่องที่สำคัญเลยคือการวางแผนอนาคตร่วมกันก็ช่วยได้เพราะว่า
ค่ะ
อย่างไรหลายคนเนี่ยคือถ้ารักกันนะครับยังย้ำว่าถ้ารักกันคือถ้าเกิดเราซื้อบ้านด้วยกันผ่อนรถด้วยกันฝากบัญชีเงินฝากด้วยกัน
อืมอืม อืม อืม
อืม
หรือว่าสังเกตว่าอะไรที่ทำร่วมกันอย่างเช่นการแต่งงาน
อืม
เวลาที่เป็นแฟนกันเนี่ยทะเลาะกันเลิกกันบอกเลิกกันง่ายๆแต่พอแต่งงานอยู่บ้านเดียวกันแล้วเนี่ย
อืม อืม
พอทะเลาะกันแล้วอยู่บ้านเดียวกันแล้วอ่ะ
อืม
มันจะเลิกกันยาก
ใช่มันต้องคิดเยอะ
เคล็ดลับในการที่จะทำให้ชีวิตคู่ยาวนานคืออะไรรู้ไหมคุณมีคนหนึ่งเคยบอกสิว่าตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ย
อะไรฮะ
อืม
คือเป็นคุณเพื่อนคุณพ่อคุณแม่บอกว่าตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ยนะก็ตีกับมันบ่อยเนี่ยแหละแต่
เป็นไง
อืม
ตีปุ๊บต้องจบภายในวันคืนนั้น
อืม
ต้องดีกันภายในคืนนั้นห้าม
อ๋อ
อืม
ยาวไปถึงตอนเช้
อย่าข้ามคืนอย่าข้าม
เออ
า
โอ้โ
เดี๋ยว
คืนทุกอย่าง
หที่มาถูกทางมากเลยเพราะว่าเวลาตีด้วยคำพูดอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องจบด้วย
ใช่
การเผด็จศึกครับ
เออเอามันเป็นเรื่องสำคัญนะ
โอ้มากมายนี่คือทีเด็ดของผมเลยนะครับ
อ้าวเหรอเนี่ย
ห้ามเลยห้ามที่จะเบื่อที่จะดูแลกันเรื่องนี้เลย
อ
เออ
เรื่องการจะมีเซ็กส์หรือ
ืม
make love ห้ามเลยครับ
ค่ะ
เออ
ผมมาเนี่ยทุกสัปดาห์จะต้องมีเรื่องนี้มาปิดท้ายตลอด
เอ
จริง
เพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญจริงหลายๆ
อ
คุณ
คนเนี่ยนะครับที่นอกใจกันก็เพราะเนี่ยไปติดใจเรื่องนี้แหละ
เออ มันขาดเรื่องนี้ไป
อืม
ใช่หลายๆคนที่รักกันได้ยาวนานก็เพราะมีเรื่องนี้แหละคือเขาพยายามจะสื่อสารกันแล้ว
อืม
เรื่องต่างๆโอ้ทะเลาะกันให้ตายเลยครับถ้าเกิดว่า สามีภรรยาเนี่ยนะถ้าเกิดเขาแบบ make love กันปุ๊บเรื่องเหล่านี้มันจะพังทลายไปปุ๊บเดียวเลย
เออ
อ๋
จริงๆ
แต่ถ้าเกิด
อ
แต่
คุณจบด้วยเรื่องนั้นนะมันทลายแป๊บเดียวเดี๋ยวมัน
อืม
ใช่
มาอีกคุณต้องคุยกันให้จบ
ใช่ คุยก่อนแล้วค่อยมาทลายแล้วค่อยมาเป็นเรื่องนั้น
ผมเคย
เออ
ได้
จริงๆเพราะว่าเคยมีเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาบอกว่าเนี่ยใช้ได้ผลจริงๆพอมีปัญหากันปุ๊บแล้วนอนคุยกันสบายกว่านอนคุยกันเลยอย่างนี้เลยคือ make love ไปเลยแล้วนอนคุยกันไปเลยอย่างเงี้ยจบ
อ๋อพอเสร็จกิจแล้วค่อยมาแบบเคลียร์ว่าทำไมเธอทำแบบนั้นทำไมอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ
แต่อาทิตย์เดียว
โอ้
อ๋อ
ผ่านไปเพื่อนผมโทรมาบอกเลยว่าเฮ้ยหยวนมันไม่ได้ผลแล้วเพราะว่าอะไรวะเนี่ยชวนทะเลาะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเลย
ว่าอะไร เออ
อ๋อ
ชวนทะเลาะตลอด
เอ๊
เอ้ยยังไ
โอ้โห
ะ
ง
นี่ก็แบบงานเข้าเลย
ทุกมื้อ
โอ้โหชวนทะเลาะตลอดเอะอะเรื่องไม่เป็นเรื่อง วางช้อนเสียงดังแก๊กเป็นเรื่อง
เอะอะข้าวไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกินเลยบอกโอ้โหตอนนี้ไม่ไหวแล้วหยวนนี่สูตรนี้ไม่ได้ผลแล้วชวนทะเลาะทั้งวัน
เออเหนื่อยมันจะเหนื่อย
เปลี่ยน
มันจะเพลียนะมันจะ
เออ มันจะเพลีย
ครับผม
เพลียพักผ่อนไม่เพียงพอได
อืม
เออ
้
อันนี้ก็เป็นวิธีที่เอาไว้ดูแลนะคะการที่จะอยู่กันไปยาวๆก็อย่างที่บอกเลยมันต้องมีการพูดคุย
ครับ
ใช
กัน
ใช่
นะคะเรื่องบนเตียงก็เรื่องสำคัญอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะคะ
่ ถูกต้อง ถูกต้องครับถูก
อ่ะ
เรื่องน้ำใจเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรที่เราคิดว่าจุกจิกอ่ะบางอย่างเนี่ยเราเลือกที่จะไม่พูดแล้วก็เก็บเป็นเรื่องสะสมนั่นแหละมันทำให้เกิดปัญหา
ต้อง เออ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยแต่ว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งแถมสุดท้าย
อะไรอะไรอะไร
แถมคือ ผู้ชายทุกคนต้องทำการบ้านนิดนึง
อืม
ผู้หญิงเนี่ยจะเก่งมากเรื่องความจำอันนี้แปลกมากนี่
อ่ะ
อืม
เรามีข้อมูลวิจัยจากทั่วโลกเลยนะครับ
อืมอืม
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยจะจำได้หมดเลยวันคบกันวันแรกคบมากี่เดือน เธอเกิดวันไหนอะไรที่บ้านเราใครเกิดเขาจะจำได้หมดเลยแต่ผู้ชายเนี่ยลักษณะนิสัยเนี่ยคือ
เออ อืม
จะไม่ลงไม่ได้เลย
จำไม่ได้อะไม่ลง
ไม่ลง detail
ไม่ลง detail เลยจริงๆ
detail
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดผู้ชายทุกคนเนี่ยเราเริ่มปฏิวัติตัวเองแล้วเราทำสิ่งเล็กน้อยตรงนี้คือให้ความสำคัญกับวันต่างๆวันครบรอบวันแต่งงานวันครบรอบที่คบกัน
อืมอืม อืม
มันจะทำให้ความรักของเราเนี่ยสดใหม่ขึ้นอีกเยอะมากเลย
น่ารัก
อ่านั่นแหละค่ะเทคนิคดีๆ
แถมอีกนิดนึง
คุณหยวนขอบคุณมากเลยแต่ว่า
ค่ะ
ครับผม
ก่อนจะไปปิดเบรกนะคะเรา
อืม
ครับ
มาดูความภาคภูมิใจของคนไทยดีกว่ากับงานนี้
ค่ะ
Expo Milano 2015 อิตาลีนะคะ ตอนนี้เนี่ยเปิดงานไปได้แล้วไม่กี่วันเนี่ยนะคะ ปรากฏว่า Thailand Pavilion ของเราเนี่ยได้รับกระแสตอบรับดีมาก คุณดูสิคนมาเข้าแถวรอจะเข้ามาดูศักยภาพของคนไทย
อืม โอ้โห
ที่เราจะบอกว่าประเทศไทยจะเป็นครัวโลกเนี่ยนะคะ
อืม
ระหว่างที่คนรอคิวเนี่ยนะคะ ผู้จัดงานก็เตรียมอาหารไทยเล็กๆนี่ไงความพิเศษของคนไทยประเทศอื่นจะมีไหมเตรียมคานาเป้ไปให้เนี่ย
ไม่มี
ครับผม
ไม่มีประเทศไทยเนี่ยยืนใส่งอบมายืนมอบให้นะคะทานก่อนที่จะเข้าไปในตึก
น่ารัก
เป็นหนูกว่าหนูจะเข้าตึกหนูว่าเอาให้อิ่มก่อนนะคะ
นะคะ ใช่ไหมเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลที่คนมาต่อแถวก็ได้คือ
นั่นน่ะสิ
เออ
หิวนะคะที่สำคัญก็จะมีอาหารว่างมีเครื่องดื่มรับรองนะคะนอกจากนั้นก็มีการเตรียมการแสดงโชว์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้ได้ดูกันด้านหน้าอาคารเลยคือยังไม่ได้เข้าเนี่ยมารำรับกันแล้วนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ถือเป็นการสร้างความประทับใจก่อนเข้าอาคารนะคะใช่แล้วนี่ทั้งนี้ค่ะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเจ้าภาพในการเข้าร่วมจัดงานแสดงครั้งนี้ก็มั่นใจว่าจะมีผู้เข้าชมอาคารแสดงประเทศไทยหรือว่า Thailand Pavilion มากถึง 2 ล้านคนค่ะ
โอ
โอ้โห
้
มากจริงๆ โดยการจัดงาน Expo Milano 2015 อิตาลีเนี่ยนะคะจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมที่เมืองมิลานสาธารณรัฐอิตาลีนะคะ
ค่ะ
ใครว่างก็นั่งรถทัวร์ไปกัน
ครับ <laughs> เขาหมายถึงคนที่อยู่ที่มิลาน
อ่ะ
ไอคนที่อยู่ที่มิลานนั่งรถทัวร์ไปกัน
ชอบ ชอบตรงจบของเจ้มากค่ะ
ไปเล่นสระเด็กตรงนู้น
เออโอ้ยแต่พูด
พานั่งรถทัวร์ไปเลยเหรอ
ถึงศิลปะวัฒนธรรมแล้วเนี่ยแหม
ค่ะ
พออาหารไทยนี่ถือว่าสุดยอด
สุดยอดแต่ว่า
ใช่
สุดยอด
ช่วงหน้าคุณต้องอยู่เพราะอาหารไทยมา
ค่ะ
โอ้โหผมเป็นคนญี่ปุ่นที่ชอบกินอาหารไทยมากๆเลยนะครับ
ดังนั้นอย่าเพิ่งไปไหนพักสักครู่ค่ะ
ไอ้ยะ ครับ
แม้หมีแพนด้าจะเป็นสัตว์โลกน่ารัก แต่คงไม่มีสาวคนไหนอยากถูกเรียกยายหมีแพนด้าเพราะขอบตาดำคล้ำ วันนี้เราเลยเอาเคล็ดลับฟื้นฟูผิวรอบดวงตา จากคุณชุติมาจันนาป่า ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังอนิสาคลินิก ด้วย 2 วิธีธรรมชาติมาบอกต่อกันค่ะ วิธีแรกให้หั่นมันฝรั่งแช่เย็น วางไว้บนเปลือกตา 15-20 นาที จะช่วยลดริ้วรอยหมองคล้ำรอบดวงตาได้ดี และวิธีที่ 2 แช่น้ำนมให้เย็นแล้วชุบสำลีวางบนเปลือกตา 10 นาที วิธีนี้จะทำให้ดวงตารู้สึกผ่อนคลายได้ดีค่ะ สนับสนุนโดย สวยอย่างมั่นใจ สวยที่โรงพยาบาลบางมด แป้ง White Super Fresh จาก Maybelline New York โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์